พี่น้องเอ๋ย ขอสานยก ยกกลอนชี้ ประเพณีอีสานเก่า ถึงฮีตคองตั้งแต่เค้า บาดยามเข้าสู่วสันต์ หลังคิมหันต์สงกรานต์ล่วง แล้วเลยสู่ฤดูฝน ฝูงหมู่คนกะเตรียมการ สืบสานงานบั้งไฟโก้ เอามาโชว์โสมาอ้าง อลังการงานยิ่งใหญ่ แห่บั้งไฟขบวนฟ้อน อ่อนซ้อนล้ำอารามตา มีผาแดงขึ้นขี่ม้า บักสามมากับนางไอ งามประดุจดังเทพไท สวรรค์ย้ายลงสู่ดิน เครื่องประทินประดับโก โอองค์ละอ่อนอวน นำขบวนแห่บั้งไฟ สู่สายตาประชาราษฎร์ จุดบั้งไฟอันลาดฟ้า เพื่อบูชาพญาแถน สัญญาณแทนบอกข่าวเตือน เคลื่อนสู่การทำนาไร่ ประทานสายฝนฮ่ำพื้น ให้ผืนดินได้จื้นซุ่ม พอให้ซุมพวกพี่น้อง ผองลุ่มใต้ได้เฮ็ดนาแน่ทอน พญาเอ๋ย เทศบาลตำบลคำม่วง และประชาชนชาวเทศบาลตำบลคำม่วง ขอเชิญเที่ยวงานสืบสานประเพณีบุญบั้งไฟ ระหว่างวันที่ 4-5 มิถุนายน 2565 วันที่ 4 มิถุนายน เวลา 13 นาฬิกา ชมการประกวดขบวนแห่บุญบั้งไฟ ของพี่น้องชาวเทศบาลตำบลคำม่วง และขบวนแห่แฟนซีของกลุ่มเยาวชนคนรุ่นใหม่ในเขตเทศบาลตำบลคำม่วง
มื้ออื่นเขามีรถแห่ ไปเต้นนำแน่ ไปเต้นเป็นหมู่น้อง ทำท่าว่าเฮาเป็นแฟนกัน เอาให้สนั่นละขี้ฝุ่นไงง่อง ยามมีผู้บ่าวมาจีบ ยามมีผู้บ่าวมาจีบ อ้ายจั่งได้เทแทนน้อง กะบ่แม่นมักเหล้าขาวหาวใส่ผู้บ่าว แค่มักยาวกับดนตรีที่เร้าใจ บ่แม่นสายเปย์ สายซน สายอ่อยผู้ใดซุมหมู่
วันที่ 5 มิถุนายน ชมการแข่งขันจุดบั้งไฟ ณ บริเวณทุ่งใหญ่ ถนนคำม่วงโพนแพง และพบกับ
ดนตรีผสมเอาเสียงลำเสียงแคน ตามตั้งใจแฟนๆ ทั่วแดนทุกคน
หมอลำซิ่งแห่งยุคโซเชียล น้องเก๋ง วิศรุต และน้องมิ้น พัสยา ดาวยั่ว ได้ตลอดทั้งวัน
ขอทิชชู่หน่อยครับ ทิชชู่หน่อย กี่โมงแล้วทำไมไม่กลับ ติดแล้วไม่เห็นมาหา โทรจิกจนมือชา
อย่าลืม 4-5 มิถุนายน ขอเชิญเที่ยวงานบุญบั้งไฟของพี่น้องชาวเทศบาลตำบลคำม่วง สืบสานประเพณี งานนี้พลาดไม่ได้
ไม่นานแล้วก็โทรกลับมา เอาละเว้ยเป็นเสียงคนอื่น ฉันเองแทบล้มทั้งยืนเขาพูดมา ขอโทษนะครับ เอาแฟนมึงมาขอพับ เฮ้ พับ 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 เอาแฟน